สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเอ่อรีวิวโอบิโตหกดาวนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ All Star ได้อัปเดตมาสดๆร้อนๆวันนี้เลยนะครับโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารีวิวกันเลยดีกว่า ขอเวลาเสกมอนแป๊บนะครับ โอเค ค่าวางอยู่ที่ ห้าร้อย นะครับ โอเค ท่าแรกของมันนะฮะ ขั้นต่อไปใช้เงินอัพ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับผม บวก damage สองพัน นะ ยังเป็นท่าเดิมอยู่นะครับ ขั้นต่อไปใช้เงิน พันสามร้อย นะครับ บวก damage สามพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ โอเค ท่ายังเหมือนเดิม ขั้นต่อไป เอ่อ ใช้เงินอัพ สองพันห้าร้อย นะครับ บวก damage สี่พัน อืม ขั้นต่อไปใช้เงินอัพ สามพันห้าร้อย นะครับ บวก damage อีก ห้าพัน ขั้นต่อไปใช้เงินอัพ สี่พัน บวก damage ห้าพัน ครับ อ่า ขั้นต่อไปเปลี่ยนท่านะครับ ใช้เงินอัพล้านหนึ่งนะครับผม บวก damage สามแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม นะครับ บวกระยะอีก ห้าสิบ นะ อุ๊ย ท่าค่อนข้างกว้าง กว้างมาก อะไรอ่ะ เมื่อกี้มองไม่ทัน อ๋อ โอเค ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงินอัพ หนึ่งล้านเหมือนกันนะ บวก damage เท่าเดิมนะครับ สามหมื่น ไม่ใช่ สามแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม นะครับ ท่ายังเหมือนเดิมนะ โอเค ท่า ท่ายังเหมือนเดิมนะครับ โอเค ขั้นสุดท้ายนะครับ ใช้เงินอัพ หนึ่งล้านนะครับผม โอเค เลเวลหนึ่งนะครับ damage จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบแปด นะครับ ระยะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ วิต่อการโจมตีอยู่ที่ สี่จุดห้าจุดสี่ วินะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับ สำหรับโอบิโตะหกดาวนะครับผม ใครคิดเห็นว่าดีไม่ดียังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ก็ไปแล้วครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม